สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องวัยรุ่นดัมซิ่งครับ มาดู โอ้แมคโครคันนี้ครับ ตักดินครับ อาจจะมืดๆนิดหน่อยครับย้อนแสงครับ มาอยู่กับทีมงานโชคถาวรครับ นะครับดูครับวิ่งฝุ่นตลบมาครับคันนี้มาครับมาแบบจวดครับทีมงานโชคถาวรครับ มานะครับ มาแบบจวดเลยครับคันนี้ มาแล้วครับคันนี้ เออ หม้อก๋วยเตี๋ยวเลยครับคันนี้ มาครับขาถอยครับ มาดู โอ้ แรงจริงครับคันนี้ นะครับ ดูครับเขาจะขึ้นได้ไหมครับ เอาดูนะครับว่าเขาจะโอ้ยกล้อครับโอ้โหเกือบยกครับ อยู่กับทีมงานหจก วัฒนาครับ นะครับเขาจะขึ้นได้ไหมครับคันนี้ ไปครับเขาจะขึ้นได้ครับ ไหวไหมครับ ขึ้นไหมครับแมคโครช่วยครับ โอ้ ไม่ได้ออกแรงครับคันนี้ ไปเลยครับ มาดูว่าเขาจะขึ้นไปไหวไหมครับมาเลยครับ โอ้ไหวครับแรงจริงครับคันนี้แรงจริงครับ เออ แรงจริงครับคันนี้แรงจริงครับ แรงครับ ดูรถแบ็คโฮรอครับ ดูลีลาการตักดินของเขาครับ แมคโครคันนี้น่าจะออกมาเพิ่งไม่ถึงเดือนนะครับคันนี้ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ สามร้อยยี่สิบสามซีซีครับคันนี้ มาน่าจะไม่ถึงเดือนครับคันนี้ยังใหม่ๆครับ น่าจะตักอยู่ไกลอยู่นะครับไม่เห็นมาเลยครับรถดำ น่าจะมีประมาณสองสามคันเนี่ยครับทีมงานนี้รถดำ นะครับเดินลงมาครับ น่าจะมาทำ ทางครับทางไม่ดีครับ น่าจะมากวาดทางให้มันเรียบครับคันนี้ โอ้เสียงกึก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 เลยครับคันนี้ ทำทางครับ ถ้าไม่ทำทางรถไปไม่ได้ครับ ทำถนนทาง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามช่องวัยรุ่นดัมซิ่งนะครับ จบคลิปครับ